ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ เมื่อกี้อาจารย์อัดไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่า บังเอิญ memory มันเต็ม ก็เลยไม่ได้ดูตอนจบตอนที่ผู้ร้ายโดนยิง <laughs> เสียดายครับ มันไม่ได้บันทึกตอนจบที่ว่าตัวไหนดับนะ ก็เลยอาจารย์ต้องมาตั้งอัดใหม่นี่ครับ หิวก็หิวเหนื่อยก็เหนื่อย เมื่อกี้กินเม็ดทานตะวันไป นั่งแคะอยู่ว่าจะหมดไม่หมด แคะทีละเม็ดมันไม่หายหิวหรอกครับ ก็จะกรอก ทั้งเปลือกก็เคี้ยวไม่ไหวอีกเดี๋ยว จะกินทีละเม็ดก็อิ่มไม่ทัน ก็เลยอดใจไว้รอก่อนครับ ขวัญใจคนอยากรวยครับอาจารย์ให้เป็นสูตรที่2ครับ สูตรนี้ก็แถมสูตรให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้เอาไปใช้เป็นประโยชน์ หรือว่าเป็นโทษก็ ไม่รู้ในอนาคตนะครับ เมื่อกี้อาจารย์ทำเสร็จไปแล้วนะแต่ว่า มันไม่จบแบตหมดโอ้ยบอกให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับ เนี่ย เดี๋ยวดูวิธีทำก่อนนะ เกิดว่า เครื่องมันดับอีกแบตหมดหรือว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้อาจารย์ก็ไม่รู้ได้นะ วิธีทำใช้แสนบวก10ครั้งที่1บวก100ครั้งที่2บวก100ครั้งที่4บวก10ครั้งที่4แล้วก็บวก7นะครับ ดับ10บนสูตร2ขวัญใจคนอยากรวยถ้าสูตรผิด ดับผิด สูตรไหนขอไปไว้ณที่นี้ด้วยครับอาจารย์ อยากจะให้ แต่ว่า ถ้าผิดก็เกินที่จะ รับไว้คนเดียวได้ครับก็เลยจะต้องขอไปว่าณตรงนี้ด้วยครับ เดี๋ยวค่อยไปดูเดี๋ยวไปดูตรงดับอ๋อนี่มาเห็นอะไรเนี่ย โอเคครับ มีน้ำใจก็ โอนมาได้ครับทางนี้ งวดที่102ครับดับ10บนดับ8นะครับคัดทีครับ แล้วก็เราก็มาดูสถิติก่อนครับ ที่รีบฉายดูตอนจบก่อนเพราะว่ามันเป็นไตเติ้ลนะ กลัวเดี๋ยวจะเกิดอาเพศ กล้องเสียอีกก็ไม่ได้ดูกันนะ ก็เลย มาบรรยายตรงนี้ก่อนตอนจบเราเห็นแล้วใช่ไหมครับโอเคนะ การทำนี่ก็ยากเย็นนะครับกว่าจะเรียบเรียงได้นี่ ดีแต่ไม่ต้องไปจ้างนางเอก ไม่ต้องไปจ้างดาราประกอบ นะครับ โอเคครับนี่คือดับ หลักสิบบนนะครับดับหลักสิบบน อย่างงวดที่1ดับ8หลักสิบบนนะ ออก143ดับถูกครับ This is cut T up of Thai Lottery by อาจารย์แอดคารามาไอ ครับ เอโก้หน่อยครับเพื่อชาวต่างชาติ Cut T up for Thai Lottery ไม่ต้องก็ได้ครับอาจารย์เอ็กโก้อาจารย์น่ากลัว ครับผม โอเคครับงวดที่8ดับ7หลัก10บน ออก2 3 4ครับ กรอบแกรบกรอบแกรบนี่คือถุงใส่แอปเปิลอาจารย์นะครับมันมาทิ่มแขน อาจารย์ชี้ไม่ถนัด งวดที่15ดับ9ออกไปไหนละ หลัก10บนออก2 2 9ครับดับถูกต้อง อาจารย์เลื่อนไวคงไม่เป็นลมกันนะครับ วันที่24ครับดับ6หลัก10บนออก510ถ้าท่านข้องใจประการใดก็ไปบวกดูได้นะครับนั่นคือสูตร ที่อาจารย์ให้ไว้ครับ ดับจริงมาตลอดแต่ว่าปลายภาคหน้าไม่รู้ก็จะขี้เกียจมา หรือว่ามาตามนัดนะ ไม่แน่ใจไม่มั่นใจครับแต่อาจารย์คิดว่า น่าจะอยู่ดับอยู่นะ กองสลากเขาไม่มีเลขดับนะครับโปรดจำไว้ด้วยนะครับ วันที่35ครับดับ7หลัก10บนครับออก824นะ ใดๆในโลก ล้วนอนิจจัง เลขดับ บางครั้งก็กลับมาเป็นเลขเด่นได้นะครับ งวดที่65ครับดับ8หลัก10บนออก258ดับถูกครับ ครับดับ4หลัก10บนออก750นะครับ ท่านคิดเลขสนุกไหมครับ อยากได้สูตรแบบไหนขออาจารย์ได้ครับ ถ้าทำได้จะจัดให้ ถ้าทำไม่ได้ก็จะพยายามจัด วันที่100ดับ2ครับออก235อุ้ยไปไหนแล้ว อ๋อต้องหมุนลงกึบกึบ นี่ครับ วันที่101ดับ5ออก068ครับ วันที่102ดับ8ครับคืองวดวันที่17มกราคม2565ครับดับ8อ้าว มาเจอตรงนี้ก็ให้ครับอุ้ยหลบก่อนครับ ถ้าท่านมีจิต น้ำใจเหลือๆแบ่งมาถึงอาจารย์บ้างครับ ครับนี่คือสูตรดับ หลัก10บนนะครับ ดับมายาวนาน100กว่างวด ยังมีดับเยอะกว่านี้ครับแต่อาจารย์ไม่อยากเอามาเพราะว่า สูตรดับยาวๆเปรียบเสมือนคนแก่ครับคนชรา เหมือนที่ป้ามาหาโชคมาวันนี้ บอกว่า สูตรเก่าสูตรแก่ ของป้าคนแก่อย่าพูดคำว่าแก่ คำว่าแก่พูดเบาๆก็เจ็บ เจ็บลึกๆคุณผู้หญิงว่าอย่างนั้นครับ คุณผู้ชายก็เครียดแค้นอยู่ในใจ กูยังไม่แก่เลย กูเพิ่งอายุ เท่านี้เอง มาเรียกลุง เดี๋ยวยิง บางคนโกรธจัด บางคนมาเรียกป้า อะไรเรียกป้าพูดจา หยาบคาย ไม่น่าคบ แต่ถ้าเรียกพี่ โอ้ยไอ้หนูคนนี้ ลูกใครเนี่ย ผู้หญิงคนนี้พูดเพราะจังเลย เรียกฉันว่า พี่ ฮีฮีฮี จริงครับคำชมใครๆก็ต้องการ เจอหน้าอย่าเรียกป้าให้เรียกพี่เข้าไว้หลับตาเรียกครับ ถึงจะประอืดประอมยังไงก็อย่าเรียกป้า ฆ่ากันซะดีกว่าถ้าเรียกป้าบ่อยๆนะครับ เรียกลุงก็เหมือนกัน เรียกพี่ได้ไหม พี่จะให้กินขนม 15,000 หากเรียกอาลดมา 5,000 เรียกลุงเลิกกัน ไม่ให้สักพันแน่นอน ครับ เราย้อนมาหาสูตรนะครับสูตร ครับ สูตร จำไว้ให้มั่นครับ อาจจะใช้ได้สักงวดสองงวดแล้วก็จะพลาด แล้วก็อาจจะมาดับต่อครับ อาจารย์ก็ไม่รู้อนาคตนะครับแต่ว่า คิดว่าน่าจะโอเคนะครับ คอมเมนต์เยอะๆทุกคนนะครับคอมเมนต์ด้วยอาจารย์จะได้อ่านความรู้สึก จะได้รู้ว่าท่านรักอาจารย์ มากน้อยแค่ไหน อาจารย์เริ่มรักทุกคนแล้วครับบางคนเขียนน่ารัก คอมเมนต์น่ารักมาก อ่านแล้วก็มีความสุข บางคนอาจารย์อ่านแล้วความดันขึ้น บางคนอ่านแล้วอาจารย์มีความสุข บางคนอ่านแล้วอยากจะหนีไปบวช บวชบวช ไม่เอาครับ ยังไม่อยากบวชเดี๋ยวไม่มีใจให้หวย กับคุณผู้ชมนะครับ โอเคนะครับสำหรับคืนนี้ก็ สวัสดีครับเดี๋ยวอาจารย์จะเดินทางกลับบ้าน ถ้าถึงบ้านไม่ดึกมากยังพอมีแรง ก็อาจจะมีอีกสักหนึ่ง ข้อมูล เพื่อท่านจะได้มีโอกาสยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้เยอะๆนะครับ สวัสดีครับ